มาคะ่ะทุกคนวันนี้มีเมนูหมูกรอบคู่กันน้ำราดอร่อยชัวรการทำหมูกรอบก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะได้หมูมาแล้วก็ใช้หมูสามชั้นเอามาล้างทำความสะอาดแล้วก็เอามาต้มก่อนค่ะ ต้มสัก10หรือ15นาทีเนาะแล้วก็เอาขึ้นมาใช้มีดหรือส้อมก็ได้จิ้มจิมจมให้หนังเขาเนี่ยเป็นรูกลุ่นจิ้มให้ถึงให้สุดหนังอะให้จนชนเนื้อทำเหมือนกันทุกชิ้นค่ะแล้วก็เอาไป อบถ้าไม่มีไข่ไข่ไม่มีที่อบก็ใช้ตากแดดเอาก็ได้หรือใช้หม้ออบลมร้อนใช้ใช้กระทะก็ได้ค่ะทำให้เขาแห้งก่อนแล้วก็เอาขึ้นมาทากเกลือเอาน้ำส้มใสชูค่ะแช่เขาสักพักให้หนังเขาพองอะ่ะพอหนังเขาพองก็เอาขึ้นมาลงไปทอด ทอดครั้งแรกไอ้พอพอสุกเนาะแล้วก็เอาขึ้นพักไว้ให้เย็นแล้วก่อนทานก็ลงทอดอีกรอบหนึ่งใช้ไฟแรงๆในรอบหลังนะแป๊บเดียวเพ,เพื่อเพื่อเะด็ดน้ำมันนะไล่ไล่ไล,ไล่น้ำมันออกโดยใช้ความร้อนแรงๆเนาะรัปรองสูตรนี้อร่อยแน่นอน ตัวน้ำราดนี่ก็ใช้กระเทียมสับกาอ่ารากผักชีค่ะสับสับแล้วก็เอาไปผัดน้ำมันนิดนึงใช้น้ำมันนิดเดียวให้พอพอหอมอะ่ะพอหอมก็เติมน้ำสต๊อกหรือน้ำซุปปรุงรสด,ด้วยเกลือแล้วก็น้ำตาลแต่งสีด้วยซีอิ๊วดำหวาน ก็ใส่ใส่เต้าเจี้ยวค่ะหรือถั่วดองนั่นแหละใส่เต้าเจี้ยวนิดนึงปรุงรสตามใจชอบไม่ว่าน้ำตาหรือเต้าเจี้ยวหรือซีซีอิวหวานแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะใส่เท่าไรพรไม่ไม,ไม่ไม่กำหนดใครชอบหวานมากก็ใส่มากหวานน้อยก็ใส่น้อยสีก็เหมือนกันถ้าชอบเข้มข้นก็ใส่ซีอิวดำมากนิดนึง ถ้าชอบแบบก้นก้นก็ให้ใช้แป้งข้าวเจ้าเนาะละลายน้ำแล้วก็ใส่ลงไปคนให้เข้ากันดูความเหนืดแล้วแต่ชอบหรือจะไม่ใส่ก็ได้อย่างน้ำราดเนี่ยไม่ใช้ก็ได้แล้วแต่บางคนก็ทานหมูกรอบกับน้ำจิ้มก็ได้แต่เพรานะมีเจ้าตัวเล็กด้วยเนาะก็เลยต้องต้องใช้น้ำราด ออกหวานนิดนึงแต่ไม่ไม่หวานมากไม่ฝึกให้เด็กทานหวานเนาะรับรองความกรอบค่ะกรอบมากเพราะว่าน้ำส้มสายชูเนี้ยช่วยให้หนังเขากรอบและกรอบนานด้วยสีก็สวยด้วยโอเคนะคะมาค่ะทุกคนมาทานด้วยกันค่ะรับรองสูตรนี้อร่อยแน่นอนค่ะ เชิญนะคะจะให้ดูความกรอบของหนังฟังเสียงนะคะกรอบมากรับรองใครชอบหมูกรอบใช้สูตรนี้กรอบจริงฟูจริงกรอบนานไม่ต้องเสียเวลา เอาไปตากแดดหรือไปทำอะไรให้ยุ่งยากก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะทั้งหมดเลยทุกขั้นตอนเลยตั้งแต่เจียมหมูส่วนน้ำราดนี่ใครจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้แล้วแต่ความชอบเหมือนกันจะทานหมูกรอบกับน้ำจิ้มก็ได้ทำเป็นน้ำจิ้ม น้ำจิมแก้วก็ได้อะไรก็ได้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนได้หมดค่ะแต่เราบองว่ากรอบแน่กรอบนานด้วยดูแต่ละชิ้นก็ฟูเอยดูหนังเ็าจะฟูกรอบ นี่พอนใช้เนื้อหมูเนื้อหมูนี่ครึ่งกิโลแล้วพอดีไอตัวอบลมร้อนของพ่นอน่ะมันเมื่อคืนไฟดับแล้วไฟมามันเกินมันก็เลยเสียใช้ไม่ได้ก็เลยใช้กระทะแบบ ไม่ต้องใช้น้ำมันอนะ่ะใช้ใช้ยางอ่ะยางพอหนังหนังแห้งๆกรอบๆแ,แล้วก็พักไว้เย็นแล้วก็เอามาทอดใครสนใจเชิญนะคะสูตรนี้รับรองอร่อยกรอบนี่ลองหั่นให้ดูนะคะว่า กรอบมากกรอบน้อยแค่ไหนกรอบมากขอบอกขอบอกน้ำลายสอเลยแหละคนคนที่ชอบหมูกรอบเนาะใช้สูตรนี้ถ้าอยากทำทานเอง เวลามีงานเลี้ยงเพื่อนฝูงมาหรือกินเลี้ยงอะไรก็แล้วแต่ถ้าสนใจหมูกรอบเชิญนะคะใช้สูตรของควรับรองความกรอบอร่อยกรอบนานกรอบเบือ้อ